ปาเจราจริย
ครูเกษียณอายุราชการ โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูลำใย ช่วยสะน้อย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งแดง สามัคคีวิทยา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา และระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีการศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกแขวน อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ อายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบ ปี สี่ เดือน รางวัลความภาคภูมิใจ ครูลำใยช่วยสะน้อย เป็นผู้มีความตั้งใจและมีความวิริยะอุตสาหะในการรับราชการ ได้รับรางวัลครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่นระดับอำเภอ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
งานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี